ซ่อมรถอย่างเดียวครับไม่มีเงินเติมน้ำมันแล้วครับ
น้ำเยอะครับปีนี้เติมน้ำครับ ไอ้สายน้ำมันนี่ไม่เอาเอาสายน้ำมันนั่นน่ะมาใส่
โอ้ใบมีดใบมีดเดี๋ยวเปลี่ยนยกชุดเลยครับใบมีด
เอาแล้วเวลานั่นน่ะ สายน้ำมันโซล่าเนี่ยแล้วเวลาเติมโซล่า
แชมป์แชมป์มึงลองไปทำ
ไม่เสีย
ช่างแชมป์ทำ
ได้ประดากัดแต่มุกกลงเคยแต่ตะปูไง
กล้วยพักพักเอง
ให้เชมภาควะ
ไปแชมป์แชมป์ครับฟัง แชมป์
รถชู ให้เห็นหน้าอันนี้หน่อยช่างสุพรรณช่างสุพรรณ
ช่างสุพรรณนะฮะช่างสุพรรณ
เดินทางมาไกลครับ
เฮ้ยไม่หมุนว่ะ ทำไมมันไม่หมุนนะ
หมุนในนู้นไหนแทงยาวๆเกือบ
อันนี้วะ
โอ้ยอย่างนี้นะยาวๆยืดออกมาไหม
เออพบกับช่างสุพรรณ เฮ้ยเราลบหน้าช่างสุพรรณนะครับช่างสุพรรณช่างสุพรรณนะครับ มาจากสุพรรณนะครับเนี่ย นี่ช่างสุพรรณช่างสุพรรณอย่าเดินไปดูเครื่องเสียงครับช่างสุพรรณ มาดูรถเกียร์ช่างสุพรรณมาทางนี้ ช่างมาจากสุพรรณนะฮะ
เดินทางมาไกลครับ
ครับ ทางไกล ช่วงนี้เราซ่อมให้ตะคือครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเราค่อยซ่อมอีกครับ
ให้เห็น
เจ้าช้างเจ้าช้าง
เจ้า
ของเราเจ้าช้างครับเจ้าช้าง
ไวไฟ ครับ
เจ้าช้าง
รหัสอะไร
รหัสอะไรให้เจ้าช้าง
รหัสไวไฟรหัสอะไร
เดินเห็นรอบรถเยอะมา
แล้วบ้านเบียร์อะไรนี่พันเกลียวอ่ะบ้านเนี้ยนะพันเกลียวเนี่ยนะ
ว่าได้ใคร
โซ่ขาดครับโซ่ขาดช่วงนี้โซ่ขาดครับ ไม่มีตังค์เปลี่ยนครับไม่มีตังค์เปลี่ยนแล้วหมดงบครับ
ไอ้ล้างสายมีเด้อ
ช่วงเที่ยวเราเลยใส่
ซ่อมรถอย่างเดียวครับไม่มีเงินเติมน้ำมันแล้วครับ
น้ำเยอะครับปีนี้เติมน้ำครับ ไอ้สายน้ำมันนี่ไม่เอาเอาสายน้ำมันนั่นน่ะมาใส่
โอ้ใบมีดใบมีดเดี๋ยวเปลี่ยนยกชุดเลยครับใบมีด
เอาแล้วเวลานั่นน่ะ สายน้ำมันโซล่าเนี่ยแล้วเวลาเติมโซล่า โอ้
โอ้ย
ได้มันโซล่าอีกพันผม
โอ้ย โอ้ย
เจ้าช้าง
มันอยู่นะ คอนคอน
โอ้ โอ้เลยจึง โจ๊ะโจ๊ะ ตัวนาเตนุ่นกลง
ไหนช่างช่างสุพรรณหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดด้วย
เราจะพาไปชมช่างสุพรรณนะฮะช่างมาจากสุพรรณ
ปั๊มเบิดปั๊มเบิด
ครับปั๊มระเบิดหมดแล้วครับปั๊มครับ ช่างสุพรรณ ช่างสุพรรณผมไม่ค่อยจะคุยแล้วครับ
ยังไม่เมาครับ
เมาเมื่อไรเสร็จครับเมาเมื่อไรเสร็จ ช่างโทษไม่ต้องไปดูครับเดี๋ยวเรามาดูรถนะฮะ อ๋อ
โทรศัพท์งานขนม
บาท โอ้ย เอานี่ออกหน่อย
โอ้ อันนี้ปิ้งจริงเลย
ล็อกว่ะ
โอ้ยบัน
ล็อก
เฮ้ยมาเลย
อืม อืมช่างสุพรรณ
บันถอยแล้วมาไอ้ปิงปิงเหรอนะ
นี่อยู่กุลเชื่อมูลแต่
แล้วดู
กุลเชื่อมูลกันแล้วเลย
ดูข้างในข้างในข้างในตะเกรงมองเห็นไหมครับผมก็มองไม่เห็นหรอกครับ แล้วแต่คุณจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นครับ
แก้วคุณตีนเดียว
ช่างครับช่างอันนี้ลูกน้องช่างมาจากสุพรรณครับนี่ครับ
ระวังระวังระวังด้วย ผมหยิกด้วยผมหยิกช่างปวดหัวมากเลยตอนนี้
นี่ครับช่างช่างนี่เท่าเกเท่าเกเป็นช่างใหญ่ครับนี่ครับ สั่งดูลูกน้องอย่างเดียวนี่คนขับครับคนขับ หัวจะล้านล้านนิดนึงครับคนขับ
เออเจ้าได้เจียวอ่ะ ยืมลูกลัง
ถ่ายตรงไหนวะ
ว่าอนุขเมาเหรอ
ฮะ
อนุขเมา
ซีซอละใครหนอ
ไอ้ยาถามบอลบอล
หน้า จับจอบทุกเท
เนี่ยเราเปลี่ยนน้ำมัน น้ำมันเฟือง
กล้าให้
จ้า
น้ำมันน้ำมัน น้ำมันของแท้ครับ
ต้องมีที่
มันต้องมีขี้ติดครับน้ำมันไฮดรอลิกของมันถูกครับ มักอย่างนี้โอ้ตัวนี้ มันเฟืองเบอร์ อะไรวะร้อยสี่สิบ
หนึ่งสี่ศูนย์
มันเตี้ย
มันเกียร์หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์บาท
เราใส่นุ่นถือกันเลยครับ
ต้องเออถ้า
อืม
ถ้าสี่เหลี่ยมใช่
นี่ก็เป็นคนขับด้วยก็เป็นตะเกรอใจตังครับ
ตะเกมีตังกันรถเก่งได้
เกไง ตะเกนะครับตอนนี้กลางร้อยแล้วเมื่อกี้บอกว่าหมดไปสามพันห้าแงะเงาะแล้วครับแงะเงาะแล้ว
ครับนี่ถ่ายถ่ายพนักงานไล่หนูด้วย
ครับ ครับ มันมันยังไม่ถึงมันยังเกี่ยวยังไม่ได้ครับน้ำมันเยอะ
ไม่ได้เกี่ยวน้ำครับ เกี่ยวข้าว
เกี่ยวเงาเกี่ยวเงาครับ เรื่องตราบาน
นี่ นู่น
แล้วตัวก็เจนที่นี่เองไง
นี่คือทางนู้นนู่น
ไปเลย
สายพานเจ้าช้างครับ
ยุ่งเลย
เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนครับ ข้างบนข้างบน
เฮ้ยต้องเป็นคุณภาพ
ระบบหน้าระบบหลัง โอ้
ไฟนี่เจอถือนะ
โห โอ้โห
ตามโยมยับเลยบริษัท
มาดูในตู้ในตู้อูอูอุ้ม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  โอ้
เป็นยังไง คนไทย
เดี๋ยวครับเดินหาที่ถ่ายกันครับ ไปตรงไหนครับเอา โอ้ รถอะไรอย่างนี้หาที่เดินไม่ได้
พึ่งนี่เลย
เอาครับ ดูอยู่มุมสูงแล้วมาอยู่มุมสูงแล้วทีนี้ครับ
เรียกตุ๊ก
ไม่จะเทียมเต้นวะ
ฝนตกได้ทำตามน้ำตก
เดี๋ยวครับเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกครับ โอ้
กัน
อาจารย์พี่มาทาให้มันลื่นเวลาขันไปอ่ะ เนี่ยทาเนี่ยมันลื่น ขันไปให้มัน อย่าให้มัน ได้ยางมันเสีย
พอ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  โอ้รถอะไรหาที่เดินยากแท้
ต้องทำที่เดิมเพิ่มไหม
อืม นี่ครับคนตกเบ็ดก็มาครับคนตกเบ็ด
ไปไปได้ยกตู้
ฮะ
ยังไงไปยกตู้
เออเดี๋ยว เดี๋ยวยกตู้ทำรางวัลกระทงนะฮะ
ออกกี่ร้อยทบเราอยู่
ช็อตขึ้นเนี่ยเองนี่ โอ้ น็อตโมเล่ครับ น็อตพัดลมหม้อน้ำอ่ะรุ่นผสมครับ
น้ำจำหาไม้แล้ว เพลงเลย เด็กกับลงรอยเลย เอาไอเขาขึ้นไป
โอ้รถนี้มีประตู ประตู
รถพี่มีประตูหรอเปล่านะ
อืมรถ ไม่มีประตูครับ ประตูเฉพาะคนขับนะครับ
กากรม ข้าวข้าวไม่เต็มไม่ ไม่ไม่ถ่ายครับเต็มที่แล้ว
ช่างโลช่างโล โล ขึ้นมาเอาหน่อย
อะไร
นี่
เต็ม
เอา
ยืดยืดมือ
เร็วเร็ว
เฮ้ย
เบรกจำ
เห็นของพี่ว่ะไอ้ติดถนนอ่ะ
มาใส่ไปพลมเกียวไรใส่
บัส
ใส่ไปพลมเกียวไร โย
สี่โว้ลุกลมกันตรงนี้
ไร
โย นี่ใส่นี่ใส่ใครใส่ไปนี่
ใส่ใคร
แล้วใส่ยังไง
โอ้โหเลยเป็นลิ้น
ไม่ได้ทำบวม
เอาหักน้อง
มาตัวไหนกล่อง
อืม
เอา
มีแรงนะ
มีแรงแล้วครับเดินไปเยี่ยวเมื่อกี้ อ่าฮะ
ได้ตะวิน
โอ้เช็ดน้ำมันไฮดรอลิกออกไปแล้วครับขี้นกล้วน
เสร็จได้นี่
เห็นหน้าจะมา
ๆนี่หน้าคนขับครับ
เห็นเห็นหน้า
ลูกน้องลูกน้องแต่ก่อน
นี่ลูกน้อง
เกียงเกียงมาปีสุพรรณ
นั่นก็ลูกน้องอีกคนหนึ่งครับลูกน้อง ลูกน้องครับ นี่เท่าแก่คนถือตังอยู่นี่ครับเท่าแก่ครับ
นี่ว่าสุดท้าย
ช่างช่างช่าง เข้าไปยืนตรงนั้นบ้างดิช่างอ่ะ
ใส่ตึกม่วงเลย ใส่ตึกม่วงเลย
โอ้มันมันเนาะ
นะ
มันเยอะ
ได้ดูแล้วมัน
เยอะ
ควรระมัดระวังอันตรายด้วยคุณ
พอดีเครื่องเทอร์โบหายครับโดนขโมยครับ
รถเกี่ยวขับยากไหม
ขับไม่ยากรถรถเกี่ยวขับง่ายกว่ารถปิกอัพอีก ต้องมีเกียร์มีอะไรมัน ด้านหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียวเอง ไม่ต้องมาเหยียบเบรกอีก
อ่ะแล้วให้มันหยุดกูไงไม่ต้องปล่อย
ปล่อยมันดึงมันมาอยู่ตรงกลางมันก็หยุด
แฮนด์ลิงนะแฮนด์ลิง
เต๋ จ่ายไฮดรอลิก อ๋อนั่นทางไฮดรอลิกอ๋อ
มือกับเราอะ ฮะ มองไม่เห็น ใครเอาเบอร์สิบใครไอ้นั่นออกเลย
อ๋อ มองระดับไม่เห็นนี่ครับ
โอ้เบอร์สิบหรือเบอร์สามวะ
ต้อง เราต้องตัดตรงนี้ออกนะครับเพื่อดูระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ
ตัดไฟเบอร์ใจนะ
ตัดออกเลยครับ ตัดช้างออกครับตัดช้างออก ให้เหลือแต่ไฟ
แบบนี้ ทุกเลย
อ๋อ
ขนาดได้หรอ
ฮะ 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 ไอ้คอยดูหัวหัวเขาเทเดินกึก มันหนักนั่นก็คือวางกึก นะฮะแกะฮะดึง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 
ดึงอ่ะ
จับดึงงี้
สองข้าง
เออ
สองอัน
มีจุกเลยมันจะเป็นจุกใช่ไหม
อืม
เออของนู้นเป็นยัง
เอาหมุนเออ มันไอ้นั้นไม่ค่อยมีสมองหรอกครับ อันนั้นขับขับอย่างเดียวครับ
อันนี้ก็ดึงไง
ดึง เออ
ก็หอมเถอะ ยัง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 
เอาละ อ่าเทครับเทครับเทครับก็ดูนะครับการเท
แกไปจับนั้นให้เขาไหม ตายเลย แต่แกจับ
เดี๋ยววะ
จับเปี้ยลองเฮ้ยจับใจ
จับกล้วยห้อง
เตี้ยตามช่องนะจ๊ะ
อ๋อมีเองว่ะกรุบ
ที่มีอะไรมารอง
เอาใจ
เออไม่
มันมันหนัก
อิงไปบอกมันทำไมเมื่อกี้
อยากดูหัวกึก
เอ้ยยังงหัวมันอยู่งี้แหละทีนี้งงงงงงง
โยเซรองเบียร์
มาอยู่เลยรองเตะบักเกียงกัน
เลีย
ตะเลียตู
ដាក់เลียมงกรมได้ได้คนมงกรมได้
ว่าน้องเธอเอาไปเลยโอ้ยเจ้าไปกินโจ้เลยบันเทิงไง มีมันสมองเลยไอ้โลเธอตาย เอาจับ
ไม่จับนอนเชิญเลยจออยู่นะ ไปนึก
กึกแล้วกึกแล้ว
ประชาเสียงดังเลย
หนูโอ๊ตรถเกี่ยว เอสพีได้นะครับหนูโอ๊ตรถเกี่ยว
คือไงคือไงคือไง คือไงคือ
แต่เงีย
โลกอันใส่รองสันได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอาอาอาตาจ้อง
ครับ
เองใส่ใส่เองยกยกน้องปรุงรู้เอ้ยเอ้ยเมียปรุงทางเด้อเดี๋ยวยกไปโหนบ้านก็ได้นะ
ย้อน
พลิกข้าง
บาทบาท บาทหรอ
ไม่ได้เลย ทางอะไร ได้ช่องสัน
ถอยถอยถอยเธอเจอนี่เจ๊ เจอนี่เจ๊
หนู
สมองจับอันนี้เองจ้ะ
หนูโอ๊ตรถเกี่ยว โอ้กระเดาเลย ปรุหนูกรม
หนักก็เดิมไปกันเลย
เออเลยพูดไป
ไอ้ตัวนาน
เลยโหยนะ
อักบอล ตะบุกเลย
โอ้
คือคือคือ
เพราะว่าบันไดบันได
ไอ้ไอ้จับจังอยู่นี่
บันไดช่วยอะไรไม่ได้เลยพี่
หนักก็เดิมใช่ไหม
อืม
พวกช่างเลยนะ พวก
อันเธอตามด้วยวะ
เอาไอ้ปล่อยเด้อ
ไม่ถูกว่ะ ทีละ ดี
ไอ้ไอ้ตัวคลือเนี่ยเวตีตีว่ะ แล้วยังนี่บ่เป็น
อืม
นี่ก็เจ็บว่ะ
กลมจุยดิ
เออเดี๋ยวเตก
กลมจุย
ว่าเนี่ยตึ้งกว่าจริงๆ
เอา
ตึ้งจริงๆเลย กินเตือนเจ๋งเมื่อไหร่ต้องจับที่ราคาไง
อ๋อ
น้องอยู่ไข่ควงยกหรอ
ยกเลย
ยกรวง
มี
สิ อากาศจูร้อง
อากาศ
ยกเลยกระจายมา
ตัวอากาศจูร้องอากาศ แล้วนั่นไอ้ดูที่ไหม
โหดเลย
โคตรเร็วยู
มึงขึ้นอยู่ไอ้นี่ไม่เมียนรวงเลยรวงแบบที่
จับ
แชม โอ้ยังสุพรรณ
แบงค์เปิดวาล์วแบงค์เปิดวาล์วไอ้วาล์วให้ลิกอยู่ฝั่งนี้
โอ้วาล์วตรงไหน
วาล์ววาล์วทางให้ลิก ข้าง
จับดีจับปอง
ล่างข้างล่างวาล์วไอ้ตัวล่าง
นี่ อันนี้เจ็บชนกินนะ
จับดีดี
เออก็ที่บอก
นู่นเมียนกระเบ็ดติดเลยหมู ใช้เมียนกัตเตอร์
กัดเลย
กัดเสือนะ
บอกว่า
เมียนกัตเตอร์
แต่เว้ยกล้วยโหดโลไรเว้ยโจโหดโหดโจลื่นได้พอดี
กัตเตอร์กันนี่แหละ นั่งเบ็ด นิ้วเบ็ดนะ
ที่ที่เปลี่ยนเนี่ยกดต่อที่บีบแบบเหมือน
กลมยุง
ปั๊มปั๊มน้ำอ่ะ ยี่สิบบาทแค่นั้นแหละ สั้นแล้ว เท่าทางนี้พอดี
ไม่ได้ปิ๊ก
ต้องจัดแล้วอย่างงี้ ช่างมาจากสุพรรณครับเสื้อน้ำเงินครับตาแชมป์ฝั่งบึงครับ
โยนน้ำผึ้ง
โอ้โอ้หวานไหมเนี่ย
ลิ้นลิ้น
ลิ้นนุยเลยลิ้นนุยถือ
จัดอันนี้รุย
อันนี้ตะเกรถเกี่ยว
อ่ะตัวตัว
หนูรถเกี่ยว
หนูโอ๊ตอันนี้หนูโอ๊ต
เปาไปเปานู่น
ถึงแล้ว
เฮ้ยมันมันกี่นาทีแล้ววะ
เกือบยี่สิบแล้วยี่แล้ว
ตัดออกก่อน
เอา มามา จูดมาเลย สละเราอยู่เอาคุณเอจูดเลย
จะทิ้งอยู่แล้ว
อย่าเร่งจอเลย
นี่ไปเอากินน้ำติ้งกันนู้น ลองชม
หนัก
ไปอาทิตย์
ตรง นี่มันใส่เยอะขนาด
ไปถึง
อืมเขารู้ได้เลยทางทางอย่างนี้ พวกอะไร ยืด
มือสองพี่น้องกันเหรอ
บานาทีบานาทีสนามมึงนะ ได้ได้วิสมาเนี่ยได้
โอ้ยไม่น่าตัดผมเลยนะ
ในปลล็อกรถไหนแกอยู่เองบอก
นู่นเอาไว้โต๊ะคืนแล้วไม่ได้ล็อกที่ไหน ล็อกด้วยบ่ นู่
น้อง หนักไหมครับหนักไหมครับ
หนัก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 ครับหนักจริงๆครับ
อ๋อ
เอายกยก
เอาเพลงเนี้ยวะเพลง
ยกอ่ะ
เอา
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
เอา
อ่า
น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ครับ
เทหมดนี่นะ
ต้นเต็มไปนั่นเหรอ
แล้วอีกข้างหนึ่งเหรอพี่
ฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกันให้เต็มอันนี้เหมือนกัน
อ๋อ
เต็มเหมือนกัน ฮะ
ลูกกดไทยแล้วบ่
ถ่ายแล้ว
ฮีระยอง
ช้างไวไฟ
ไอ้กันอยากเกียงลงอีกเลย
ช้าง ไวไฟ ตูดนี่สวย
ตูดแตกเลย
สวยมาตูมีเองโว้
นี่
นี่นี่แค่จะด่านี่เดินเอาแต่งกึกบาท
ไม่ผมว่าหกหกเยอะกว่าใส่นะ
เออไม่โอ้
เธอรู้เมียนบานมาตรารถมือนี่
นี่ตัวหมูตัวหมูแต่
เธอน้องเธอน้องตัวมุกไมโครตัวมุกไมโครโอเค
รถตามคอนกรีตตานี่มาได้รถตามคอนกรีต
โยนู่นลองเฮ้ยไปใช้
เตะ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 
เออแปลว่า
ช่วงช่วง
ฮะ
ขึ้นอะเมื่อแล้ว
บ้านกินเยอะนะ
มันหิวเหรอ
เนี่ยที่ประตู
อืม
จะพูดรถเกี่ยวข้าวขายเจมเร่งๆมาวิ่งตามคนเก็บไม่ไปไหน
เออ อันนั้นมันได้มาหมดแล้ว เดี๋ยวพี่จะซื้ออย่างนั้นแหละ
เอารอบไป